สบายดีน้องเมย์พามากินฝึกกองตารางเนาะมาเบิรงเลยว่าฝึกกองตารางเป็นแบบใด้เรือประหอแล้วเนาะนี่ทางเข้าไปเดี๋ยวมาฝึกกองตารางนี่มันเซฟคือฝึกทั่วไปว้าเรือวันหนาวได้เนาะโอ้มีบั่งม่วงพร้อมขา,ขากลับหักกระสีเดบิดบั่งม่วงกลับไปนำ <laughs> มาเทียบกันสบายดีเลยมาเพิ่งไหนเนาะ เลยมาเฮิรงกแ้่โควิดยานนี่นี่ก็คือเฟอร์กองตะล่างเนาะกองตะล่างฝั่งบควิดเฟอร์กองตะล่างเดี๋ยวให้เฟอร์นอนกินกระไดเด้อนอนกินกระไดบอสนอนยู่เปนอนอยู่อูกระไดเด็อซัมลานพูดกระดีพูดเฟอยักมากินกินแล้วกับพรข่ายอยู่กับบรรยากาศธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆกับมาได้เนาะเตมิพาเบิรงเด้อ นี่หม้อเฟอร์เพิ่นอันนี้บอสไมคานะ่ะไมค้าไมคาหว่อได้ไายดีอยู่บอสหว่อได้ไข่อยู่หอได้ไข่อยู่เนาะนข้อเบิ่งให้ดูน้ำสุปนี่ให้ทำผู้ชมเบิง่งชิมเมิร์เราบอกโอ้ยใจ๋งเป็นไขดีทรับผู้ชมเออจนหม้อ,าอ,ม,อมาอีกหนึ่งหนิเต็มโอ้เกลือมาจะแทนทรับผู้ชมปลาเกลือมาบดทานเนาะอืมแล้วอันนี้หม้อยัง มอดำด้วยอ่ะละนี่มอ,อ่ะด้วงซองเพ,งพกกงราะว่าแก่มาหลายสีจะปวดท้อโอ้อม,ม,อมีผักหนึ่งผักซองเนาะ <c oughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆ <c oughs> ขักเดือทาัผู้สมเด้อครบเสร็จเนาะปานแบบว่าเฮ็ดเฟิร์กกินอยู่เงินตัวเองเลยเนาะทับท้สม <c oughs> อืมแค่ในเงินกินในงเนงินอยู่กองตารางยังสิเลยห่มเย็นสบายเด้อ ที่ผักเพิ่นผักเอ็กโนิกผักปอดซ้านผิดเนาะปลูกเองเก็บเองกินเองกลับเองเลยน,นี้ก็จะเป็นอุ้งล้างถ้วยเพิ่นเนาะบ้านน้องเม่ห้องกาแฟเลยนี่นะใครห้องไม่ยัง คอมเมนต์บ e okay. ้อน้องเมย์เด้อว่าห้องคือกันบหรือห้องต่างเนาะว่าน้องเมย์ห้องกะฟุยนะผักบงมงกมีนี่ธรรมชาติจัดไปใส่ผักแล้วกเตรียมลงตอนนี่นี่เนาะตอน เรือสำนีเด้อมันจะตอนน่าแสแอะแผ่นบอคณะว่าเ์ฮามาสวยได้หน่จะไปไหมคะเฮ้โควิดเราเริ่มจางเราก็เริ่มมาเปิดจังหวงเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าปิดจังหวงสิบสองโมงสิบสองโมงตอนสวยนี่บอเมื่อตอนได้ ปิตอนนั้นเจียม่งจรมงนึงอืเบเคยฮอตแรงเนาะแต่ ì, ไข่ดีเมดไวไว้ทำผสมเอาฮานตังยูไส้นี่เพื่อคนซอกกินได้นรักเจ็ดเนาะท่นหอนรัเจ็ดนะน้องเมจะบอกเด้อรักเจ็ดหน้าหงมอเมืองหรือว่าหน้าหงเหียนเนาะรักเจ็ดจัดสัน้นเนหม้ักเจ็ัดสั้นมนซเด้อมือปักเซกงจะประสัก อันนี้กินเลี้ยงค่ะก็สักเครื่องค <c oughs> ้อนนม,มออบูเมียนน้องเออบูเมียนจ้ากําลังทั่วรักสักเครื่องให้เปิดพร้อมต้นมะฮองนี่ก็ได้สูงแต่สูงหวานมากต้นนี่หนึ่งเนื้อยหนึ่งนีน ب, งง่นั่นล่ะแกมีมะเขยบมังวงนี่ครับผู้ชมใบยัง่ันบานน้องเมย์ห้องใบบอนเดอ้อใบบอนทา่านผู้ชมห้องว่าใบยังห้องต้นยังบอกให้เดอ้อร้านน้องเมย์กินได้เด้อใบนี้นะ กับตำส้มกระไดหรือว่าเห็ดาหารตัวอื่นกระไดเนาะตัวนี้ลวกทงงอกเนาะตัวนี้ลวกเส้นเนาะมีใจเป็นยังไงวด้จิตตามใจไม่ค่าเลยเนสะ วอวาจะเป็นข่าไก่อือเอาเสียวผัวเทียมยอยอมูผิกไทยไน,น้อยหนึ่งตามด้วยผักพ,พ้อมของปัวจัดไปไฟกระพริบน้ำสุปฮอน โอ้มีตีนไก่พร้อมคักคักคักจะไปเท้าไก่ตีนไก่สองอันโคตรน่าแซบเลยทำผู้ชมเฟอร์กล้องตลางนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆรูป้องกระดาษไม่รรมดา หอมมากๆหอมแท้หอมว่าทำผู้สมน้ำนี่ฝีเดอ้อน้ำนี่ฝีเดอ้อน้ำเย็นๆเนะาะใส่น้ำก่อนถังหอมสุดน้ำมันหอมเครื่งใจแท้โคตรน่าแซ่บเลยมาเดอ้อกินข้าวซอยน้ำกันเดอ้อมามากินบิ่งพักกับกจ็จะ อืมบักกระสดบักกระใหม่เนาะมักทั่วกรอบผักใส่เนาะนี่น้องมีปุ๋งเรียบร้อยใส่น้ำตาลเสี้ยวน้ำปลาสดมักเผ็ดน้อยหนึ่งเบี้ยมังเหลกรีบหนึ่งแจ็บเลยแล้วก็จะในกับมักเผ็ดน้อยเนาะมักเผ็ดน้อยท่านคุยกับปิน้อยหนึ่งอืมนี่ เผ็ดน้อยมาแล้วเจดเดอร์ดิเผ็ดน้อยพระผู้สมมียังใช้เบิ่งโอ้ยให้ไลแ่แทๆสะใหญ่เลยฮานี่เดิมแซ่บนะทางแซ่ทา้งไล่ทั้งสดทา้งหม่โมพิดว่างเดิมมาฮานีนะ <c oughs> อันนี้จะเด็ดผักไส่เนาะบางคนก็กินกับไส้บางคนก็กนกนกเด็ดไส้คือน้องมีงกันยอไนนี่ยออันนี้ยอหมูบป่นี่ยอหมูมาเด้อตินกัน แซ่บคุยแซงสิละเวลาน้องเมฆกัดมากเผ็ดปุ๊บน้องเมฆจะฮิพ สดน้ำซายเลอฮิปกินเส้นใจเนาะพอมันจะเผ็ดแห้งเลยมักเผ็ดอันนี้เป็นมักเผ็ดน้อยมักเผ็ดขี้นูบ้านผู้สมองคือกันบอมักเผ็ดขี้นูคือกันบอมอืม แล้วแล้วว่าของจับจืดไหมคใหญ่ทำย้องท่ใสายเลยสสัยแมค้าให้วันน้องนีแบบเป็นแบบเซตุยเนาะเป็นแบบอุกๆในฮานาบคิดแบบค่าตัวนี้มันต้องเหมาะกับมันแหละออลังการไก่ลาดอีกทำผสมไก่ลาดนี้แซ่บสุด มันเ,เป็นไกล้ธรรมศาติบอมันไกล้พันเดอจ์จมินซัดจมันเซแบเไปเท่ไร บ่ได้มีบ่ได้มีข่าจังบ่ได้มีโฆษณาแม่ทางนั้นคงแซบเนาะตั้งมาบอกฟรีๆเลยพายุปักเซมาลองกินได้เลยดใจนะนดแนนอนน้ำซุปเราแซบหนอดิ อี๋แล้วน่าทำผู้สมแฉบแฉบแฉบ,บว่าทั่วใหญ่แทบใหญ่ว่าตาตาจะมวนปรขึ้นเลยอีมแหงมาเอาเงินได้ไหมคะถ้วยขเขาได้เพอร์สิบพันเพอร์สิบผ่นเพอร์สิบเขาเปียกเจ็ดพันเขาเปียกเจ็ดพันอืมอ่ะราคาทึกเด้อท่านผู้ชมเนาะน้องวีเคยไปกินในเมืองนี่ถ้วยส่อห้าพันนิดแหละ ทานหนึ่งนาะถ้วยสาวห้าพันแล้วก็ไล่คือกันแต่ว่าทานตัวนี้ราคาทื่แล,แล,ล้วก็เซลแล้วก็ไ่เด้อไพ่ดีบนคลิปน้องเมย์เนยยาะยักยักมากินฮะน่ะก็ม,มาได้เนาะมันจะบอกทางเด้อถ้าไม่อยู่ในปักเซ่เนาะคีออปักเซ่มาเจ็ดหลักมาหน้างหงม่อเมืองว่นสี่ทำกระเจ้าหน้างหงม่อเมืองวันสี่ก,ก็จะกระหมงหมแหละแล้วก็จะเห็นอันเป็นเป็นร่างไอ้น่อยสิอยู่นอกเนาะ เราทำก็จะก็จะฮูมาแหละค่ายเฟอเฟ,อ,ฟอกองตารางเลยสิก็จะกับฮูเนาะถ้าบุ้งนะาะอยากมาจะบุ้งหัวกระเทิงกับซอฟท่าน้องเมย์ได้เนะาะทำทางเพจก็ได้ทางยูทูบก็ได้เด้อทางเพจการน้องเมย์พาถั่วด้อเนาะเข้าติดตามเรื่องติดต,ต่อเรื่องบริจาคอย่างใดเลยเนาะคลิปนี้กับบุ้งมี์ย่างลายผามากินเฟอกองตารางเนาะจบสำนี่เด้อแล้วท่านผู้ชมไปเด้อฝากติดตามเด้อบ๊ายบาย